ทุกคนถ้าหนูไลฟ์เลยเวลาทุกคนอย่าไปบอกใครได้ไหม คืออย่าบอก อย่าบอกใครนะ โอเคไหม หนูเพิ่งนั่งรถมาถึงห้องเลยแล้วหนูก็แบบรู้สึกว่า หนูแต่งหน้ามาทุกคนหนูก็เลยอยากมาไลฟ์คือหนูนั่ง มอไซค์กลับมา แล้วหนูก็เพิ่งถึงเลย มาทันทุกคนมาทันอยู่แล้ว มีหนูคนเดียวที่ไม่ทันนะคะ คือเป็นการไลฟ์ที่แบบสภาพหนูมอมมากทุกคน คิดถึงหนูไหมหนูคิดถึงทุกคนนะ ใช่แล้วตอนนี้ก็แบบเป็นเวลา ห้าทุ่มสิบเก้าหนูเพิ่งเปิดไลฟ์ คิดถึง หนูมอมมากอะทุกคนมีผมแบบนึง หาวีก่อน คือวันนี้หนูไปบรรทัดทองมาทุกคนแล้วคือ หนูอะไม่คิดว่าหนูจะแบบไปอยู่นะคะนี่คือตอนแรกหนูตั้งใจว่าหนูจะกลับมาไลฟ์ด้วยซ้ำแต่ว่าหนูก็แบบเผื่อว่าเออหนูอาจจะกลับมาไม่ทันอะไรอย่างงี้ใช่ปะก็เลยแบบว่าไม่ได้มาบอกทุกคนว่าจะไลฟ์แต่ทีนี้ ก็ไม่น่าเชื่อว่าหนูจะกินจนถึงห้าทุ่มจริง ๆ ด้วยอะแล้วคือหนูอะก็ลงไป เอ็ม อาร์ ที แล้วด้วยซ้ำแบบลงมา เอ็ม อาร์ ที เราก็จะขึ้นแต่เขาบอกว่าไม่ทันรถรอบสุดท้ายแล้ว เที่ยงคืนแล้ว หนูจะไลฟ์ถึงเที่ยงคืนสามนาทีพอ ไม่เอาให้ครบห้านาทีเดี๋ยวหนูไป คิดถึง ทุกคนอย่าลืมมาดู stage เสาร์อาทิตย์นี้นะครับ โอเคไหม อันนี้น่ารักมากกิบอะ คือ แบลมากคือทุกอย่างเข้ากันมาก หนูชอบชุดวันนี้มากแต่เสียดายมากที่แบบถ่ายรูปมานิดเดียวเพราะว่ามัวแต่กินอย่างเดียว late ได้ก็ late ห้านาทีไง เนี่ยมันก็ late แล้วไหมอะ ไม่ไปหรอก ก็แล้วแต่ เราเชียร์เฮ้ย คือวันนี้หนูไปถ่ายรูป คือหนู คือรูปอยู่ไหน อ๋อ นี่นี่นี่ คือหนูอะไปเดินมหาทองใช่ปะแล้วก็เจอแบบเขาวาดรูป ก็คือเขาวาดรูปแบบ เหมือนตู้ถ่ายรูปอะทุกคน แล้วคือแบบมันแค่สองร้อยยี่สิบบาท คือรู้สึกว่าคุ้มมาก เพราะว่าปกติแบบไปถ่ายตู้ถ่ายรูปก็จะแบบรูปละแบบร้อยสองร้อยอะไรอย่างงี้ รู้สึกว่าอันนี้คุ้มมากแบบว่า แล้วเขาวาดน่ารักมาก ก็คือไปถ่ายกับน้ำมนต์มา แล้วคือตอนแรกหนูเข้าใจว่าแบบ คือน้ำมนต์อะมาชวนหนูไปกินข้าว ก็แบบว่าเออแบบไปบรรทัดทองกันไหมอยากกินไอติม หนูก็เลยเข้าใจว่า โอ้เพื่อนน่าจะแบบถ่ายรูปแน่เลยสุด น้ำมนต์ใส่ชุดนักศึกษามา หนูก็แบบ เฮ้ย คือเราเต็มเกินหรือเปล่าเอ่ย สิบห้านาทีโควต้าเลยเหรอ มันจะนานไปนะ หวานเชียว แต่พี่วาดให้ฟรีเลยจริงเหรอคะ หมา ใช่เฟรมน่ารักมากเลยทุกคน แล้วก็แบบ คือน่ารักมากอะ ขอสามแอคหวานๆ คือหนูไม่ชอบผมตอนนี้เลยทำไง หนีบหนีแล้วกัน สามแอคเหรอทำอะไรดีอะ คาราคอนมิงคือ รีวิววันนี้หน่อยอ๋อ ก็คือเริ่มต้นวันของหนูโดยการ โดยการกินข้าวก่อน ใช่ แล้วก็ ทำอะไรอะวันนี้หนูทำอะไรบ้าง ขอนึกแป๊บหนูทำอะไรบ้าง อ๋อ หนูดูสงครามส่งด่วนคือหนูแบบตามเทรนทันอยู่ปะคือทุกคนน่าจะดูหมดแล้ว แต่น่าจะมีหนูที่ยังไม่ได้ดู หนูก็เลยนั่งดูสงครามส่งด่วนแต่ยังดูไม่จบก็คือออกไปกินข้าวกับน้ำมนต์ต่อ ในกับสาวนักศึกษาใช่หนูแบบ เออ ไม่เคย ไม่แน่ใจว่าเคยเห็นไหมแต่คิดว่าน่าจะยังนะชุดน้ำมนต์ชุดนักศึกษา วันนี้น่ารักจังหรือเราไม่ได้เจอกันนะ แล้ววันอื่นไม่น่ารักหรอคะรู้สึกว่าชุดอันนี้น่ารักมาก คือหนูชอบชุดวันนี้มากทุกคนดูอันนี้มันก็เข้ากับอันนี้แล้วก็เข้ากับอันนี้ด้วย รุ่ยเจีย คือคือแบบว่าดูแล้วแบบรู้สึกว่าอยากพูดภาษาจีนได้แต่ว่าแบบ อืมไม่เอาดีกว่า อันนี้เป็นหัวแถว <laughs> พี่เป็นหัวแถวหนูหรือยังคะ คิดถึงคิดถึงสกีแกมสามอันนี้คือเป็นแบบเรื่องอันถัดไปที่จะดูแต่ว่าน่าจะต้องจบ stage นี้ก่อน แล้วก็แบบคือมีอะไรต้องทำเยอะมาก จริง ๆ แต่ว่ามันแบบหนูรู้สึกว่าเอออาจจะเป็นเรื่องแบบภายในอะไรอย่างนี้เราก็จะ ละไว้ไม่พูดดีกว่าว่าแบบมีอะไรให้ทำบ้างเดี๋ยวเอาเป็นว่า ถึงทุกคนจะไม่ได้เจอหนูหรือแบบเราอาจจะไม่ได้เจอกันแต่ว่าคือจริงๆอะคือหนูอะมีเรื่องให้ทำเยอะมากเลยช่วงนี้ หาจิ๋ว ชุดนอนแต่คนไม่ก็แล้วแต่นายน่ารักก็มีต้องมาดูเลย ต่อคิว <laughs> เคยหัวแถวจับมือจริงเหรอ ชุดเต็มตัวเป็นไงก็ไม่มีอะไรใส่กางเกงยีนค่ะทุกคน คือหนูรู้สึกว่าหนูอะแค่ชอบเปลี่ยนเสื้อแต่ว่าหนูอะชอบใส่กางเกงขายาวเพราะรู้สึกว่า คือเป็นคนแบบ คือเป็นคนแบบว่า เรียกว่าอะไรอะ ขยับตัวเยอะอะทุกคนโอ้ยแล้ววันนี้ก็ไปซื้อสิ่งนี้มาคือนูกัต คือหนูอะกินข้าหนูซื้อของแล้วก็กินขนมไปห้าร้านทุกคนเชื่อป่ะว่าภายในเวลาสองชั่วโมงคือ เรากินสิ่งแรกที่หนูไปถึงหนูกินก็คือหนูอะไปกิน กินอะไรก่อนอะก็คือซื้ออันนี้ก่อนเลยเพราะว่าเดินผ่าน ซื้อนูกัตก่อนเพราะว่าเดินผ่านแล้วแบบไปชิม เพราะว่าเขามีให้ชิมแล้วรู้สึกว่า พอชิมเราก็ต้องแบบ ต้องซื้ออะทุกคนนึกออกปะแบบรู้สึกว่าพอชิมแล้วก็เกรงใจก็เลยซื้อ พอซื้อแล้วก็เดินไปกินข้าวร้านทงคัตสึร้านหนึ่งซึ่งแบบ อร่อยมากคือแล้วมันแบบถูกแต่คือจริงๆอะดูราคาดูแบบ portion มาแล้วแล้วก็รู้สึกว่า คืออยากกินแต่ว่าแบบปกติหนูไม่ค่อยกินแบบทงคัตสึอะไรเงี้ยหนูก็บอกน้ำมนต์ว่าเออแบบถ้ากินอันเนี้ยแบบหนูก็ส่งไลน์ไปให้มันเลือกก็แบบจะกินอะไรแล้วก็บอกว่าแต่ถ้าจะกินอันเนี้ยแบบแบ่งกันได้ไหมเพราะว่าน่าจะกินไม่ไหวอะไรเงี้ยมันก็เลยบอกว่าโอเคกินอันนี้แบ่งกันก็ได้ ก็เลยไปกินทงคัตสึแล้วพอกินทงคัตสึเสร็จหนูก็ไป เดินออกมาจากร้านทงคัตสึหนูก็บอกน้ำมนต์ว่าเฮ้ยอ๋อจริงๆอะมันชวนหนูไปกินไอติมร้านนึงหนูก็เลยบอกว่าเออไอติมอะเดี๋ยวแบบเดินก่อนสักแป๊บนึงได้ไหมแล้วเดี๋ยวเราค่อย เดี๋ยวเราเออมันเลยห้านาทีแล้วเดี๋ยวแบบเออเดี๋ยวเราค่อยแบบว่าไปกินติมกันอะไรเงี้ยพอเดินไปสักพักหนึ่งเจอร้านชีสเค้กที่แบบห้าสิบบาททุกคนแล้วคือคือหนูว่าเห็นร้านนี้มานานมากหนูรู้สึกว่าหนูอยากกินหนูก็เลยแบบไปยืนอยู่หน้าร้านเขาแล้วมันก็แบบกินไหมคือมันแปลกมากวันนี้ชวนอะไรชวนน้ำมนต์น้ำมนต์กินหมดเลยหนูก็แบบเกรงใจว่าเฮ้ยหรือเพื่อนรู้สึกว่าแบบบีบบังคับหรือเปล่าที่แบบอยากกินแล้วเพื่อนต้องกินด้วยอะไรเงี้ยก็เลยแบบแบ่งกัน แบ่งกันกินชีสเค้กไปคนละครึ่งชิ้นแล้วก็ ไปต่อเดินผ่านร้านเต้าหู้ทอดเรารู้สึกว่า อยากลองชิมเพราะว่าเห็นร้านนี้เห็นรีวิว <laughs> คือทุกร้านคือหนูเห็นรีวิวหนูอยากกินหมดเลยหนูก็แบบเออคือแบบอยากกินแต่ว่ากินไม่ไหวแล้วพอกินไปคำแรกรู้สึกแบบกินไปแค่สองชิ้นแล้วรู้สึกว่าแบบมันไม่ใช่รสชาติที่แบบนึกคิดไว้อะไรเงี้ยก็เลยเหมือนแบบบอกน้ำมนต์ว่าเออแบบกินไหมอะไรเงี้ยน้ำมนต์ก็แบบว่าเออเดี๋ยวกินเองอะไรอย่างงี้มันก็เลยกินอันนั้นแล้วเสร็จแล้วก็เดินไปกิน ร้านที่เป็นขนมแบบ คือหนูพูดชื่อร้านไม่ได้แต่ว่ามันคือแบบทับทิมกรอบอะไรเงี้ยก็ร้านดังๆอะไรทุกคนแล้วหนูก็ เข้าไปกินแล้วทีโต๊ะข้างๆมาตอนแรกเข้าไปนั่งปั้ง โต๊ะข้างจานใหญ่มากจานใหญ่อยู่งั้นแล้วหนูก็แบบหันไปหนูตกใจมากหนูหันไปบอกน้ำมนต์ว่าเฮ้ยใหญ่ไปปะวะอะไรเงี้ยแล้วมันก็พูดว่าไม่มันเคยมากินแล้วไม่ใหญ่หนูก็เลยสั่งไปสั่งธรรมดาเลยทุกคนแบบ น่าจะแค่แบบร้อยต้นๆอะไรเงี้ยหนูก็คิดว่าเออมันก็คงไม่ใหญ่หรอก คือจานเท่าโต๊ะข้างๆแล้วคือหนูแบบช็อก พอกินนี้เสร็จเราก็จะเดินไปกินไอติมต่ออีก เดินไปกินไอติม ไอติมทอดร้านหนึ่งแล้วก็คือแบบว่า ก็คืออร่อยอะทุกคนแล้วเสร็จแล้วเดินกลับก็ไปซื้อน้ำอีกร้านหนึ่งคือกินเยอะมากแบบงง ไม่ใหญ่ใหญ่นะ สรุปเสียค่ากินเป็นพันจริงคือหนูไม่ได้ตั้งใจว่าจะไปกินเยอะขนาดนี้คือหนูอะคิดไว้มากสุดว่าแบบเออกินข้าวร้านหนึ่งแล้วก็ขนมร้านหนึ่งแล้วเราก็แบบเกลนึกออกปะหนูก็เลยคิดว่าเออหนูกลับมาไลฟ์ดีกว่าสรุป ห้าร้านหกร้านอยู่อย่างนั้น เฮ้ยทุกคนมันเลยมานานแล้วอะไม่ดีสามทีได้ไหมได้ดิ กินแฟตใช่แต่ว่าแบบ คือรู้สึกว่านานๆทีเพื่อนจะชวนออกมาแบบว่าน้ำมนต์อะไรเงี้ยมันจะแบบนานๆทีจะแบบว่าชวนออกมาก็เลยแบบอืม สักหน่อย สายกินแฟตจริง ถ่ายรูปมาด้วยแต่ว่าถ่ายมานิดเดียวเพราะว่าแบบคือมันไปกลางคืนอ่ะก็ไม่มีที่ให้ถ่าย มาพรุ่งนี้ได้ไหมพรุ่งนี้ไม่ได้พรุ่งนี้มีซ้อม คืนนี้จะได้นอนกี่ทุ่ม เสาร์อาทิตย์นี้มาหาที่สเตย์คือหนูอะอยากให้ทุกคนมารอบวันเสาร์นะเสาร์เย็นปะที่หนูบอกอะ stage สัปดาห์นี้น่าดูเป็นพิเศษปะก็อาจจะเป็นโชว์เปิดอะไรอย่างงี้ที่แบบน่าดูปะทุกคน ทุกคนน่าจะ ชอบนะอะไรใหม่ๆ นาฬิกาบอกหมดเวลา คือนาฬิกามันตายด้วยซ้ำปะหนูว่า ไปไหนกับจิวมา วันไหนอะ ไปไหนมาวะ เมื่อวานนี้ก็ไปกินขนมกับจิวเหมือนกันไปถ่ายรูปเล่นกันนิดหน่อย เสาร์มีอะไรมีน้องอลีใหม่ๆ น้องอลีชุดใหม่ ทุกคนขี้โม้จัง เดี๋ยวหนูจะไปแล้วนะ จริงๆ หนูกลัว หนูกลัว สอบอะไรไม่พูดอะไรทั้งนั้น <laughs> อยากไปเซฟแฟนไม่ให้ไป บอกพาแฟนมาด้วยสิ พาแฟนมาด้วย ไปเดทกัน คือทุกคนทำไมทำไมถูหนูถึงไปเดทกับทุกคนเลย คือหมายถึงว่าถ้าคือแบบ คือทำไมหนูดูแบบอยู่กับทุกคนเลยทั้งจิวทั้งน้ำมนต์หนูก็งงๆ แต่ว่าแบบ จริงๆคือชอบไปกับเพื่อนนะ แบบว่าถ้าเพื่อนชวนนี้ก็แบบไปหมด แต่ว่าแค่แบบ คือไม่ค่อยมีเวลาว่างเฉยๆ ก็เลยรู้สึกว่าถ้าว่างแล้วก็แบบอยากอยากไปกับเพื่อนอย่างนี้ ห้องน้ำแค่ทำงาน มันจะไอ้นี่เกิน เที่ยงคืนสิบไปเลย เที่ยงคืนสิบเกลเลยทันที มีคนหลายใจไม่ แต่ว่าวันก่อนหนูขับรถนะ หนูขับรถ เอ๊ะ ใช่ปะวะ บายบาย ลาฝันดีค่ะ ลาฝันดีนะคะ ห้องแรมกำลังกวักมือเรียก อย่าเรียกผมเลยครับ แต่ว่าแบบเคยกินนูกัตร้านหนึ่ง คือทำไมหนูถึงชีวิตนี้มีแต่ขนม คือเคยกินนูกัตร้านหนึ่งแล้วแบบอร่อยมาก แต่อันนี้แบบว่าอาจจะยังไม่เท่า แต่อันนั้นอร่อยมาก ต่อเวลาพอแล้วทุกคน หนูโดน ก่อนไปขอกำลังใจตื่นมาทำงาน สู้ๆ สู้ๆนะฮะ เกลคือกลับ อันนี้เด็กดี อะไรไม่ค่อยดี ห้องดำไม่เรียกเลยหัวใจพี่เรียกเลย ทุกคนว่าอันนี้น่ารักไหมหนูว่ามันน่ารักมาก คือแบบ คือติดแต่หนูว่าติดกิ๊บไม่ค่อยเป็น หนูก็เลยไม่รู้ว่ามันต้องอยู่ตรงไหนของหัวหนูอะแต่มันน่ารักมากเลยนะ ดูดิแบบ โซหนูอะ นี่ ไม่รู้ว่าแบบเออ เฮ้ยมันแบบเดือนใหม่แล้วใช่ไหมทุกคนก็ขอให้เป็นเดือนที่ดีนะคะ แล้วก็หวังว่าเดือนนี้เราจะได้เจอกันเยอะๆ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ แต่ก็หวังว่าจะได้เจอกันบ่อยๆขึ้นกว่าเดือนที่ผ่านมานะคะ งานจับมือทุกคน งานจับมือทุกคนมาหาหนูใช่ไหม ทุกคนช่วยหนูคิดด้วยนะว่าใส่อะไรดี คือแบบยังไม่รู้เลยว่าจะใส่ชุดอะไรจริงๆแบบน่าจะใส่ชุดแบบเพลงรองชุดครั้งหนึ่งแหละ แล้วก็ มีอะไรกันจริงๆอยากใส่ชุดนี้มากเลยอะชุดกำไลข้อเท้าอะเพราะว่ายังไม่เคยใส่ ส่วนคัลเลอร์คอนคือทุกคนเคยเจอหนูชุดนั้นแล้วไง น่ารักเหมือนรูปโปรใหม่ผมเลย รูปที่หนูสวยอะก็มีตั้งเยอะตั้งแยะ ชุดไทย ไม่ คือหนูไม่ค่อยชอบใส่ชุดไทยหนูรู้สึกว่ามันแบบ ไม่ค่อยเข้ากับหน้าหนูป่ะทุกคน ใส่ชุดมอมมอมได้หรอ ชุดนี้ได้ป่ะทุกคน ชุดนี้ป่ะ แล้วก็ใส่แว่นเอาป่ะ ชุดนี้แล้วก็ใส่แว่น น่ารักไหม หนูว่ามันน่ารักดีนะ เออ เอาชุดนี้ไหม เอาชุดนี้กดหนึ่ง เลยเวลาแล้ว ไปละ เกล บาย เอากี่ใบ ยี่สิบ <laughs> บ๊ายบาย บ๊ายบาย บาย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 คิดถึงทุกคนนะไว้เจอกันใหม่ขอโทษนะคะเบะขอโทษที่ไม่ค่อยได้มาไลฟ์นะคะ คือหนูอะกลับมาไม่ทันจริงๆ คือหนูพยายามแล้วที่หนูจะกลับมาให้ทัน แล้วคือหนูต้องเลือกระหว่างมาไลฟ์กับแบบไปฟิตเนสด้วย หนูก็คือหนูต้องไป คือหนูกินเยอะ หนูก็เลยต้องไปวิ่งเพื่อชดใช้กรรมของหนูก่อนใช่ ตอนนี้ก็เลยแบบว่ามาไม่ค่อยได้แต่ว่าตอนนี้ก็ ถ้าหนูมาแบบแบบนี้ได้หนูก็จะมาบ่อยๆบายฝันดีนะ